เพื่อนๆครับ ตอนนี้เรามาถึงดอยปุยหลวงจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชิวเดย์นะครับ ชิวๆไปกับกรนะครับสำหรับวันนี้นะครับกรอยู่ในงานอาออกพรรษานะครับ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินเที่ยวกันนะครับ เอาละครับ อันนี้คือ signature ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็คือไฟดับ ไฟตก เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เป็นการเที่ยวงานแบบเปิดแฟลชแล้วนะครับ อันนี้คือชื่อว่า ตลาด แสงเทียนนะครับ แต่ว่าตอนนี้จะกลายเป็นตลาดแสงแฟลชไปแล้วนะครับ ทั้งแฟลชทั้งโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ ก็ยังดีที่ทันได้ถ่ายภาพบรรยากาศตอนที่ไฟมันไม่ดับนะครับ เกือบจะตรงคอนเซปต์นะที่ว่าอากาศแสงเทียนเนาะ แต่อันนี้เป็นอากาศแสงแฟลชไปแล้ว อันนี้เขาก็เต้นกันท่ามกลางความมืดมนเลย <laughs> นี่อ่ะ ว่าจอยสุดๆ เอาเป็นว่าสำหรับคืนนี้นะครับ ก็ขอตัดจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่า พรุ่งนี้ก่อนจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว ดอยปุยนะครับ จะพาขึ้นไปเที่ยวบนดอยปุยนะครับ Morning ครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ป้ายข้างบนนี้นะครับ บ้านน้ำฮูบ้านห้วยฮีดอยปุยนะครับ ก็ วิธีเดินทางไปดอยปุยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เดินทางมาเส้นสายใต้นะครับ ก็คือสาย แม่ฮ่องสอนขุนยวมนะครับ ขับเลยจากตัวเมืองมาสัก ห้ากิโลนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะแยกไปทางซ้ายนะครับ ก็คือแยกไปทางบ้านหัวน้ำนะครับ อยู่ข้างหน้านี่แหละครับ อีกสักนิดนึง นี่เลยซ้ายมือข้างหน้านี่เลยนะครับ ขับต่อไปอีก ยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลารวมทั้งหมดจากในเมืองไปถึง หมู่บ้านก่อนที่เราจะเดินขึ้นไปดอยปุยก็คือจะเป็นหมู่บ้านห้วยฮีนะครับ ก็คือจะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ที่สุดแล้วของดอยปุย ใช้เวลารวมทั้งหมดประมาณสัก สี่สิบห้าถึงถึงประมาณเกือบชั่วโมงเงี้ยครับ เส้นทางจะเป็นเส้นทางขึ้นเขานะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลา เจ็ดโมงสี่สิบแปดนะครับ ก็ถึงหมู่บ้านหัวน้ำนะครับ เดี๋ยวเดินทางอีกสักประมาณสักสี่สิบนาทีห้าสิบนาทีก็น่าจะถึงแล้วครับ นอน อุ้ยนอน โอ้ยเหมือนเพิ่งคลอดเลย ตัวแค่นี้ ทางขึ้นก็จะประมาณนี้เลยนะครับ จะเจออ่าโค้งหักศอกแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเลย ตรงจุดนี้เขาจะเรียกว่าดอยสันฟ้านะครับ จะเป็น จะเป็นดอยอ่า <laughs> ถ้าเป็นน่านจะเป็น โค้งพับผ้าใช่ไหมครับ แต่ที่นี่ตรงดอยสันฟ้าเนี่ยจะเป็นโค้งแบบพับแบบตะเข็บเลยนะครับ นี่ครับ จะพับพับม้วนไปเรื่อยๆเลยนะครับ หลายหลายพับมากเลย ถ้าเป็นสักยันต์ก็น่าจะเป็นสิบยอดยี่สิบยอด <laughs> เนี่ยครับ ขึ้นไปอย่างนี้เรื่อยๆเลย โอ้โห หมอก นี่ ความหน้าหนาวกำลังจะมาเยือนนะครับ วู้ สดชื่น อันนี้คือ เจ็ดโมงห้าสิบแปดนะครับ ตีเป็นแปดโมงแล้วกัน หมอกยามเช้า สำหรับทริปนี้จะเป็นทริปสั้นๆนะครับ ไม่ได้ก่อนไม่ได้ขึ้นไปนอนนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องกลับไปทำงานต่อ จะโอ้จะขึ้นไป เที่ยวข้างบนนะ แล้วก็กินข้าวเที่ยงแล้วก็กลับลงมานะครับ ไม่รู้ว่า การเดินนี่จะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับ แม่ผมอ่ะเคยขึ้นไปแล้ว แกบอกว่าใช้เวลาประมาณสักชั่วโมง ชั่วโมงหน่อยๆ แต่ว่าบางคนเขาบอกว่า สามสี่ ชั่วโมง โอ้ ผมไม่แน่ใจเลยทีนี้ ตอนแรกก็กะจะมาตั้งแต่เช้าตีห้าหกโมงอะไรเงี้ย โอ้ น่าจะตื่นไม่ไหว <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดมาเดินสี่ห้าชั่วโมงจริงๆ ถ้าตื่นตีห้าหกโมงอะไรเงี้ย มันจะขึ้นไปถึงปุ๊บ เป็นจังหวะที่สวยพอดีเนาะ แต่ว่าแม่บอกว่าชั่วโมงนึง งั้นผมก็ตื่นสักเจ็ดโมงนี่แหละ อ่า ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวดอยสันฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะแวะกันนิดนึง เก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ก่อน โอ้ สวยมาก มันจะเป็นทะเลหมอกเลยนะครับ สวยมาก หมอกกำลังไต่เขา โอ้ สวยสวยสวย ว้าว นี่คือขับมาจากตัวเมืองมาสัก สิบนาที สิบห้านาทีนะครับ ทะเลหมอกแบบนี้เลย ใกล้ๆเลยครับ มองไม่เห็น วัดพระธาตุดอยกองมู ตัวเมืองจะอยู่ฝั่งนี้ มองไม่เห็นแล้วนะครับ ดูสิ นู่น ภูเขาตรงนู้นคือประเทศพม่านะครับ ไปกันต่อครับ เห็นแล้วนะครับ ดอยปุย นู่น อยู่ข้างบนนู้นนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นหมู่บ้านห้วยฮีนะครับ นู่นดอยปุยอยู่ข้างบนนู่น สูงมากเลย ที่เราต้องเดินขึ้นไปนะครับ นู่น ว้าว อุ้ย ถ้าขึ้นไปตอนนี้น่าจะเห็นทะเลหมอกข้างบนนะครับ ถึงแล้วบ้านห้วยฮีนะครับ สำหรับใครที่ต้องการลูกหาบหรอ หรือว่าไกด์นำทางนะครับ ก็มาแวะที่หมู่บ้านนี้นะครับ แต่สำหรับผมเป็นคนพื้นที่นะครับ ก็ เดินขึ้นคนเดียวนะครับ ไม่แน่ใจว่า ตรงทางขึ้นน่ะ เขาจะมีการเก็บเข้าอุทยานหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่า เหมือนเขาเพิ่งจะมาทำเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ สมัยก่อนเนี่ยจะไม่ได้มีหน่วยงานอะไรมาดูแลนะครับ จะเป็นแบบของชาวบ้านที่เขาดูแลกันเองนะ แต่เดี๋ยวนี้เหมือนหน่วยงานจะเข้ามาแล้วผมไม่ทราบว่าเขาจะเก็บค่าเข้าหรือค่าบำรุงอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกัน ขับเลยจากหมู่บ้านห้วยฮี้มานะครับ ไกลพอสมควรเลยประมาณสัก สองสาม กิโลได้มั้งครับ จะเจอตรงนี้นะครับ อ่า ที่เขา เป็นทางขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราจอดรถกันก่อน เตรียมตัวขึ้นนะครับ มีรถอยู่คันหนึ่งน่าจะมีคนขึ้นไปกลางเต็นท์ข้างบน ไป ออกเดินทางกันเถอะ ตรงทางขึ้นก็จะมีห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนที่รับรองหรือเป็น อะไรสักอย่างเนาะ แต่ดูเหมือนยังทำไม่เสร็จนะครับ ไม่มีคนอยู่ ก็จะเดินขึ้นไปตามทางนี้นะครับ จะมีป้ายบอกทางอยู่เรื่อยๆเนาะครับ ทางเดินก็จะทำไว้ให้ เห็นชัดเจนนะ ทางเดินครับดู เขาทำไว้อย่างดีเลยเนาะ เรามาคนเดียวเนาะ ไม่ต้องรีบไป ค่อยๆไป ข้อแนะนำนะครับ ถ้าเรามาเดินป่าเนี่ย ต้นไม้พยายามอย่าไปจับเยอะนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าต้นไหนมีพิษคันหรือเราแพ้นะครับ ก็พยายามเลี่ยงอย่าไปจับต้นไม้นะครับ แล้วก็ อย่าลืมสำคัญสุดพกยากันยุงด้วยนะครับ เพราะว่าแมลงเยอะนะครับ ตามป่าตามดอย แล้วก็ รองลงมาก็คือไม่ใช่รองลงมาหรอกสำคัญเหมือนกันก็คือน้ำนะครับ แล้วก็ถ้าเรารู้ว่าเราจะไปถึงสักเที่ยงอะไรเงี้ย อย่าลืมพกข้าวกลางวันมาด้วย นะครับ ไม่มีใครขายของให้นะครับบนดอย นี่ครับทางเดินข้างหน้า มีความฉ่ำ ฉ่ำแฉะ ตลอดทางก็จะได้ยินเสียงนก เสียงสัตว์ ร้องอยู่ตลอดเลยนะครับ อุดมสมบูรณ์มากๆเลย ถัดจากที่ราบที่เมื่อกี้นะครับ มาอีกนิดนึง จะถึงจุด แวะพักที่สามแล้วนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่สาม ที่สอง อ๋อ เมื่อกี้เราแวะตรงจุดแรกเนาะ อันนี้เป็นจุดที่สอง แมงก็เยอะนะครับ อย่าลืมทากันยุงนะครับ ช่วยได้ส่วนหนึ่งนะครับ มีสัตว์ทุกที่เลย อันนี้เหมือนจะเป็นงู เห็นแวบๆ อ๋อนู่น ตัวเล็กๆนะครับ หาไม่เจอแล้ว เนียนมากเลยอะ ท่านเห็นอยู่แป๊บหนึ่ง ขนลุก กลัว ผมกลัวงูมากเลย เจอสองตัวแล้วขึ้นมาเนี่ย ขนลุก มีทุกอย่างบนนี้ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นรอยเท้าของวัว วัวชาวบ้าน ควายชาวบ้านนะ ทำไมไส้เดือนบนนี้มันใหญ่อย่างเลย ยาวกว่าฝ่ามือผมอีกอะ ใหญ่มาก โอ้โห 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 ความยาวนะครับ โอ้โห นี่คือไส้เดือนเหรอเนี่ย เอาจริง น้องไหลไปแล้ว โอ้โห เราต้องค่อยๆไปนะ คือสามารถไปได้เร็วแหละ แต่ว่าเริ่มไม่มั่นใจ <laughs> ตามกิ่งมงกิ่งไม้อะไรพวกนี้นะ ต้องคอยระมัดระวังดูดีๆ เพราะเรามาคนเดียวนะ ก็เหมือนกับที่ท่องเที่ยวหลายๆที่นะครับ มันไม่ใช่เฉพาะที่นี่นะ ที่เราต้องระมัดระวัง เราไปเที่ยวที่ไหนก็ช่าง เราต้องระมัดระวังทุกที่ เพราะว่ามันเป็นป่าเนาะ มันต้องมีสัตว์อยู่แล้วแหละอันนี้น่าจะเป็นหนูป่านะครับเพื่อนๆ ปากน้องจะยาวๆ น้องน่าจะขู่เราไล่เราอยู่ ตัวเล็กมากเลย เดี๋ยวเราจะไปแล้ว น้องน่าจะกลัวเรา บ๊ายบาย ไม่ต้องกลัวอันนี้คืออะไร ไม้กลายเป็นหินเหรอ หรือว่าอะไรสักอย่าง รูปทรงดูแปลกประหลาดมากเลยครับ ไม่เคยเห็นเลย เหมือนก้อนหินเอาไว้ไป เอาไปผูกไว้กับต้นไม้ มันคือต้นไม้อะไรหรือเปล่า จะกลายเป็นหินหรือเปล่า โอ้มีอะไรแปลกๆเยอะเลยบนดอยนี้ มีพื้นที่ราบนะครับตรงนี้ ผมคิดว่าน่าจะกางได้นะตรงนี้ โล่งดีมากเลย แต่ว่า เขาก็ทำที่ให้นะ โอ้ นี่ไง มีห้องน้ำด้วย โอ้ ห้องน้ำดูดีมากเลย นี่ นี่มีพื้นที่ กางเต็นท์ได้ไม่โดนฝนนะตรงเนี้ย โอ้ ทำดีครับ แล้วก็มีเป็นหลังเป็นหลังให้ด้วยนะ แต่อันนี้ไม่รู้ว่าใช้งานได้ไหมนะ นี่แหละ ตรงนี้แหละ ที่มีหลังคานี่แหละ ผมว่า work สุด ถ้าใครจะมากางเต็นท์นะ ตรงนี้จะเป็นลานกว้างๆ อันนี้น่าจะเป็นจุดที่เขาปล่อยน้ำให้นะ มาถึงแล้วครับ โอ้ นู่น หมอกกำลังบินผ่าน ตรงนี้นะครับ ที่เรียกว่ายอดดอยปุยหลวงนะครับ เป็นฝาชีคว่ำ เย็นสบาย โอ้โห เพื่อนๆครับ ดูหมอกสิครับ หมอกยังมีอยู่เลยอ่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับ หมอกยังไหลผ่านอยู่เลย บรรยากาศดีมากเลยครับ ก้อนเมฆเยอะมากเลยครับวันนี้ อากาศคือดีมากๆ ตรงนั้นน่าจะเป็นดอยหงอนไก่ที่เขาว่ากัน น่าจะเดินไปยากเหมือนกัน ต้องไต่ตามสันเขาไปนะครับ อันนี้ผมขอบายก่อน มาแค่ดอยปุยหลวงนี่ก็ฟินสุดๆแล้วครับ ดูดิ เราอยู่ระดับก้อนเมฆเลยนะ จุดที่เราอยู่นี้นะครับ สูงจากระดับน้ำทะเลที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง เมตรนะครับ โอ้โห ก้อนเมฆคือขาวโพลนเลย เขาบอกว่าฝนจะตกประมาณช่วงสี่โมงนะ ใช่ พยากรณ์บอก ฝนจะตกประมาณช่วงสี่โมง แต่ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง น่าจะยังไม่ตก เดี๋ยวผมขอไปดูข้างหลังภูเขาหน่อย นี่ข้างหลังก็มี มีหมอกลอยอย่างนี้นะครับ กินข้าวด้วยกันครับ อันนี้ ผัดกะเพราไก่นะครับ ทำมาจากที่บ้าน บายเชฟกรนะครับ กินกันกลางแดดเลย ถ้ามันร้อนจริงๆผมอยู่ไม่ได้หรอก เนี่ย เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่ามันเย็นจริงๆ วิวหลักล้านครับ โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับทริปนี้นะครับก็จะเป็นทริปสั้นๆหนึ่งวันนะครับ ก็ไม่ได้นอน แต่ว่ามีประสบการณ์และอนาคตอาจจะมานอนเล่นนะครับ สนุกดีครับ อากาศดีแล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวนะครับ สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวนะครับ ถ้าไม่มีอ่า plan หรืออะไรเลย เพื่อนๆเช่ารถมาหรือว่าขับรถมาก็ได้มาที่หมู่บ้านห้วยฮีนะครับ แล้วก็ไปปรึกษาคนในหมู่บ้านก็ได้ เขาจะรู้หน้าที่เขา อ่าเขาจะมีลูกหาบมีไกด์ให้นะครับ ก็ติดต่อราคาหรืออะไรตรงนั้นได้เลย หรือว่าจะมีพวกเพจที่ว่าเขาเดินป่าหรืออะไรพวกเนี้ยครับ เขาจะมีมาเป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปก็ก็ไปเที่ยวกับเขาได้นะครับ ก็ไม่รู้จอยเป็นพันสองพันสามพันอะไรแล้วแต่ แต่ละกรุ๊ปแต่ละทัวร์นะครับ สำหรับทริปนี้นะครับก็เดี๋ยวกรก็จะลงไปแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาสักโอ้ผมขึ้นมาอยู่นี่ชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงเพลินมากๆเลยครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะบ่ายสองแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับ ผมขึ้นมาสองชั่วโมง แต่ว่าถ้าลงน่าจะเหลือสักชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าก็เผื่อเหลือเผื่ออะไรไว้ ไม่ให้เกินบ่ายสี่นะครับ เพราะว่าอากูบอกว่าฝนจะตกตอนสี่โมงนะครับ ก็ มันก็กึ่งก้างกึ่งก้างหนึ่งหนึ่งทีนะครับ แล้วมันก็หายไปละ ไว้เจอกันทริปหน้านะครับ ว่าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะครับ แต่แน่นอนครับ ช่วงนี้น่าจะขึ้นเขาขึ้นดอยขึ้นป่าแบบนี้บ่อยๆ มากขึ้นนะครับ ไปแล้วครับ